นะ โอเค เพราะโยเซฟเป็นพยาน โยเซฟเป็นพยานอย่างแท้จริง อย่างแท้จริง โดยกล่าวว่า พระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าจะทรงยกผู้หยั่งรู้ผู้หนึ่งขึ้น ผู้หยั่งรู้เป็นผู้สามารถเห็นอะไรจะเกิดขึ้นก่อนเกิดขึ้น เรามีคนอย่างนี้ตอนนี้ เป็นศาสดาพยากรณ์ประธานเนลสัน และคนอื่นๆ เป็นผู้ปรึกษา และผู้คนอื่นๆ เป็น 12 คน เป็นศาสดาพยากรณ์และผู้หยั่งรู้ และผู้เปิดเผย มีตอนนี้ เดี๋ยวนี้ที่แผ่นดินโลกจริงๆ และอีก วันนี้เป็นวันอังคารใช่ไหม เพราะฉะนั้น Wednesday, Thursday, Friday, Saturday อีก 4 วัน พวกเขาจะพูดเยอะแยะอีก ทำสิ่งนี้ทุก 6 เดือน จะมีการประชุมใหญ่ และพวกเขาสอนสมาชิกของศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้าย สอนพวกเขา และคุณไม่ใช่ต้องเป็นสมาชิก คนใครก็ได้อยากเห็น เห็นได้และเรียนรู้ได้และ โอ้ คุณจะชอบ ถ้าคุณจะดู คุณจะชอบและเรียนรู้สิ่งว่าคุณต้องเรียนรู้นะ โอเค We're still in อยู่ที่ข้อ 6 แล้ว ซึ่งจะเป็นผู้หยั่งรู้ที่เลิศเลอแก่เลือดเนื้อเชื้อไขของข้าพเจ้า ผู้หยั่งรู้นี้เป็นคนหนึ่งพิเศษ เรากำลังฟังพยากรณ์ของโยเซฟในอียิปต์เกี่ยวกับโจเซฟสมิธ กำลังพูดเกี่ยวกับโจเซฟสมิธ แท้จริงแล้ว โยเซฟกล่าวอย่างแท้จริงว่า พระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าดังนี้ เราจะยกผู้หยั่งรู้ที่เลิศเลอผู้หนึ่งขึ้นจากเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้า และเขาจะได้รับความนับถืออย่างสูงในบรรดาเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้า เราจะให้บัญญัติแก่เขา เพื่อเขาจะทำงานเพื่อเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้า ลำบากนิดหน่อย พี่น้องของเขา ซึ่งจะมีค่ายิ่งแก่พวกเขา คำนั้นเป็นพระคัมภีร์มอร์มอนนะ แม้ต่อก่อนนำพวกเขาสู่ความรู้ถึงพันธสัญญา ซึ่งเราทำไว้กับบรรพบุรุษของเจ้า และเราจะให้บัญญัติแก่เขา ข้อ 1 ว่าเขาจะไม่ทำงานอื่นใด นอกจากงานที่เราจะสั่งเขา และเราจะทำให้เขายิ่งใหญ่ในสายตาของเรา เพราะเขาจะทำงานของเรา พระเจ้าพูดอย่างนั้นเกี่ยวกับโจเซฟสมิธ บอกโจเซฟในอียิปต์ และโจเซฟในอียิปต์เขียน และเมื่อลีไฮได้รับแผ่นจารึกทองเหลือง เขาอ่านและออกเขียนและบอกโจเซฟเป็นบุตรของลีไฮ เป็นบุตรของลีไฮ ลีไฮกำลังสอน คือว่าอาจจะลีไฮให้นามแก่ลูกชาย the last son นามเหมือนกันกับโยเซฟ เพราะว่าชอบ อาจจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่ารู้ว่าโยเซฟพิเศษมากและคนชอบธรรมด้วย โอเค โอเค และเราจะให้บัญญัติ โอ้ อ่านแล้ว ใช่ และเขาจะยิ่งใหญ่เหมือนโมเสส ผู้ซึ่งเรากล่าวไว้ว่าเราจะยกขึ้นให้เจ้าเพื่อปลดปล่อยผู้คนของเรา โอ้เชื้อสายแห่งอิสราเอล โมเสสเกิดขึ้นหลังจากโยเซฟในอียิปต์ โมเสสมาหลังจากเป็นโจเซฟมีลูก มีลูก มีลูก มีลูกอื่นๆ มีครอบครัวของอิสราเอลมาใหญ่ และเป็นเชลย ถึงคนที่อียิปต์ชาวอียิปต์เพราะฉะนั้นพระเจ้าให้โมเสสไปช่วยผู้คนนั้น ไปจากเป็นเชลย และก็คิดว่าน่าอัศจรรย์ว่าโจเซฟรู้เกี่ยวกับโมเสสก่อน เพราะว่าเป็นผู้หยั่งรู้จริงๆ โอเค ข้อ 10 และเราจะยกโมเสสขึ้น เพื่อปลดปล่อยผู้คนของเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์ แต่เราจะยกผู้หยั่งรู้ผู้หนึ่งขึ้นจากเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้า และเราจะให้พลัง <laughs> ขอโทษ เราจะให้พลังความสามารถกับเขาเพื่อนำคำของเราออกมาสู่หน่อคำที่นี่เพื่อนำคำของเราออกมาสู่หน่อเนื้อเชื้อไขของเจ้า และไม่เพียงเพื่อความนำคำของเราออกมาเท่านั้น แต่เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้พวกเขาในคำของเรา ซึ่งจะออกไปในบรรดาพวกเขาแล้วพระเจ้าตรัส โอเค ก็เป็นอย่างนี้จริงๆ